เปิดขึ้นมาติดอ่า อ่าท่านผู้ชมสังเกตที่แดนกลางสนามครับทางประธานเบงครับ ฟุตบอลอยู่ฝ่ายนี้ประธานเบงโดนก่อนโดยไม่ทันไปไหนเลยครับโอ้ประธานสภาณัฐพงษ์เก็บทรัพย์ครับ โอ้ทางนายกขวัญก็เรียบร้อยครับยืนอยู่ตรงนั้นครับ <laughs> โอ้ทั้งประธานเบงทั้งนายกขวัญครับก็ฟุตบอลอยู่ฝ่ายนี้แต่คนต้องอยู่ตรงนี้ครับ อืมเราก็ก็วิ่งหาทางสจโอบเหมือนกันครับเอาแล้วครับตอนนี้ฟุตบอลเราไม่เล่นกันแล้วครับ เปิดขึ้นมามาที่น้องเนมคืนมาที่สทจูครับสทจูครับทางสุจิตตาพิลมฤทธิ์คืนมาที่รองชัยสนกรกีสิ้นกลับมาที่สจโอบวัสุภชาติกิจดำเนินมาที่ทางหัวหน้าแก้วคืนกลับมาคืนมาจะให้พี่เต้สุดท้ายก็ลึกเกินไปครับ
ก็ถือว่าเป็นสีสันแล้วนะครับ ในการ สานความสัมพันธ์นะครับของทางด้านเทศบาลเมืองป่าตอง
ใช่ครับ เนี่ยคู่นี้ที่เขาเรียกว่าเล่นคนจริงๆครับ <laughs> เล่นคนจริงๆครับ โอ้ถือว่าฟุตบอลอยู่ไหนฉันไม่รู้ครับแต่คนต้องอยู่กับฉัน
สังเกตกลางสนามครับอืม
โอ้ยมีประกบคู่เลยครับทางประธานเบงนี่จะเยอะที่สุดครับทั้งซ้ายทั้งขวาทางมีทั้งพี่ต้าทั้ง
โอ้โห
จี้หลานครับที่ยืนอยู่
เป็นนักฟุตบอลที่น่าอิจฉาที่สุดเลยครับ
ใช่ครับอืม
โอ้โห ดูครับ
มาเคยกลับมาลูกนี้มีปั๊มกันยังยังไม่มาเหมือนกันลูกตีเสมอของทางทีมผู้หญิงครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็มีความกังวลเหมือนกันครับมีช่วงบ่ายที่ฝนตกลงมา แต่สุดท้ายก่อนที่จะเริ่มพิธีก็มีฝนหยุดแล้วก็มีแดดถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี
ครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็สภาพสนามนี่ถือว่ามีหญ้า เหมาะสำหรับทำการแข่งขันครับในฟุตบอลสนามกีฬาแหลมเพชรของทางเทศบาลเมืองป่าตองครับ อ่ะกลับมาในเกมกันต่อครับ พยายามลุ้นตีเสมอเหมือนกันแต่ขึ้นมายังยังมาไม่ได้เหมือนกันลูกยิงยิงยังติดกันตรงนั้นแหละครับลุมแย่งกันแย่งกันยิงไปลูกที่ก็ยังเคลียร์ไม่ได้เหมือนกันลูกยิงไปลูกที่ตีเสมอได้สำเร็จเลยครับ
อ้าว
โอ้สองประตูต่อสองครับ
จนได้ครับจนได้ครับ โอ
โอ้ท่านใดที่เป็น้ผู้ทำประตูยกมือให้ผู้บรรยายดูหน่อยครับ โอ้ถือว่าตีเสมอได้สำเร็จครับไม่ใช่ครับผู้บรรยายจะจำไว้ว่าใครได้ สองพัน ครับตอนนี้ <laughs> เออ เอาแล้วครับกลับมาสนุกแล้วครับเสมอกันแล้วครับสองประตูต่อสองครับในเกมการแข่งขันในคู่นี้ครับ
ครับพี่นุครับสองประตูต่อสองเท่ากันแล้วครับ
โอ้ยพยายามจะยืนลงไปยืนเซนเตอร์แล้วทางรองชัยสนกรกีซี่นะสุดท้ายไม่ไหวอ่ะ เคลียร์ไปเตะเหมือนกับเตะอัดกำแพงอ่ะเตะไปบอลก็ยังต้องกลับมาครับเพราะว่าผู้หญิงยี่สิบคนผู้ชายสิบเอ็ดคน ก็ถือว่าเป็นผมผมก็เหนื่อยครับ <laughs> สทอัดลองส่งไกลดูบ้างบอลก็โดนหนึ่งลงพื้นสุดท้ายยังติด มาที่ทางพี่กิ๊กครับ เปิดขึ้นมาให้เสาทองมานพเทินทินครับใช้ความเร็วเสาทองมานพย้อนยังไม่ออกยังอ้อมความมาได้เสาทองมานพขึ้นมาที่ทางประธานเบงครับณัฐพงษ์เก็บทรัพย์ประธานเบงพยายามแตะยิงเข้าขวาสุดท้ายบอลไม่มีใคร พยายามจะให้มีผู้เล่นเข้ามาเทปอินสุดท้ายมันไม่มีใครยิงจริงครับผ่านหน้าประตูไป ยังขึ้นนำอีกครั้งไม่ได้เหมือนกันครับทีมของทางนายกขวัญครับ ขึ้นมาที่สจโอก็สุภชาติกิจดำเนินครับนี่คือสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับทางสจโอครับมาที่ธรรมนูญสมบัติครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ขึ้นมาที่ณัฐพงษ์เก็บทรัพย์ประธานสภาประธานสภาแหวกสี่ประธานประธานประธาน <laughs> ประธานขึ้นไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมาทางประธานเบงครับ ขึ้นมาที่หัวหน้าแก้ววืดไปหนึ่งหัวหน้าแก้วแหวกมา มีชนเส้นแล้วผู้ตัดสินเป่าฟาวครับผมเพิ่งเห็นเหมือนกันครับ ยืนขวางแต่ตัวเองเสียฟาว <laughs> ตั้งแต่เป็นผู้บรรยายมาเพิ่งเห็นกติกาแปลกๆแบบนี้ครับแต่สนุกอีกแบบว่าเป็นสีสันเราไม่เน้นการแข่งขันเราเน้นการมีส่วนร่วมขององค์กรครับ
ครับพี่นุครับก็ถือว่าเป็นสีสันจริงๆแหละครับแหม่เสียงกรี๊ดกับทางด้านสาวๆครับข้างสนามทำให้มีสีสันขึ้นเยอะเลยครับในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้ไหม เอาครับยังอยู่ที่สองประตูต่อสองนะครับตอนนี้ เกมการแข่งขันก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วครับแหมเอาครับ
มาแล้วลึกมาถึงที่สทจูและสุจิตตาพิลมฤทธิ์แทงขึ้นมาได้พยายามจะยิงให้ติดสนกรกี่สิ้นเออสุดท้ายลึกไปถึงผู้รักษาประตูของทางทีมนายกขวัญครับทางเจ้าโอ๊ตครับ เควียงยาวขึ้นมาที่สทอัดครับทางสิริพงศ์กิจดำเนินครับนี่เพิ่งได้ รับตำแหน่งมาหมัดบาดเลยครับทางสิริพงศ์กิจดำเนินหรือสทอัดเข้ามาที่มานพเถื่อนทินสุดท้ายเราเจ้าสาตัดไว้ได้ครับ แหวกขึ้นมา ติดที่สนกรกีซิ่งครับรองชัย มาที่สาวทออัดสาวทออัดคืนมาก็ไม่ดีติดที่พี่นุ้ยคืนกลับไป ในแดนกระดามาอยู่ที่ทางพี่หญิง เปิดขึ้นมาจังหวะนี้ก็มีโอกาสแล้วก็ทางน้องโบน้องโบมีโอกาสน้องเดมน้องเดมได้ยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับก็ยังไม่มาลูกที่สามครับ โอ้ เออพี่โหนแดงปล่อยได้แล้วครับ <laughs> มาที่ทางสจโอว่าสุภาชาติกิจดำเนิน โอ้ยสจโอวิ่งแยกแหวกขึ้นมาผ่านสี่ผ่านขึ้นมาที่สอทองเผาได้จริงอ่ะ
อ้า ว
go go
เรียบร้อยครับ
go สามสองครับทางผู้ชายขึ้นนำผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ นะครับขอประกาศนะครับให้ ท่านฝ่ายผู้หญิงเซฟประธานสภาด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องมีการประชุมสภาในเร็วๆนี้นะครับ บาดเจ็บขึ้นมาไม่มีประธานเนี่ยงานเข้าอีกครับ <laughs> อ่ะก็หยอกกันไปครับคืนมาที่หัวหน้าแก้วหัวหน้าแก้วต้องคืนกลับมาที่เจ้าโอ๊ตคืนขึ้นหน้ามา จุดพลุโด่งขึ้นมายังมีอีกไหมครับสำรองของทางทีมผู้หญิงครับ สำรองของทางทีมผู้หญิงมีอีกไหมครับถ้ามีท่านลงไปเลยครับเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายแล้วครับ ครับท่านลงไปเลยครับนะครับเพื่อที่จะได้มีรูปภาพของท่านนะครับแล้วก็ได้มีกิจกรรมร่วมกันดีๆได้ยิงลูกนี้ยังติดเซฟของทางจี้เฟิร์นเด้งมาที่ประธานเบงเปิดกลับเข้ามายังติดที่น้องว่ะยังยังไม่มายังอยู่ที่ ทีมผู้ชายนำอยู่สามประตูต่อสองครับในเกมคู่นี้ครับ มาที่ผอ.จุจิลาครับนี่คือผอ.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
เอาครับหน้าประตูวิ่งกันมั่วไปหมดแล้วครับตรงนั้นครับเอาครับ
มา
โอ้
ติดที่ พี่เต้สาธาโอ้ถือว่ารูปร่างดีเลยครับ ดูจากสภาพผู้หญิงน่าจะหมดแล้วเหมือนกันครับ
เริ่ม ที่จะนั่งพักกันแล้วเอาโหกลางสนามยังกอดกันไม่ปล่อยครับเอาครับ
มาจังหวะนี้ได้ยิงแล้
อ้า วครับ
ว เอาแล้วครับตีเสมอแล้วครับสามประตูต่อสามครับ
ผู้รักษาประตูครับโดนกอดอยู่แบบนั้นครับไม่รู้จะทำยังไงได้ครับอืม
สามสามครับคู่นี้ครับ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ